สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว ก็หลังจากได้ลงมือทำอีเวนต์จริงๆ ผมจะมาสรุปอีเวนต์แบบเข้าใจง่าย ง่ายมากๆ ง่ายสุดๆไปเลยนะ ก็คืออย่างแรกคุณต้องเล่นโหมดอะไรก็ได้ A B R B F B อ่า โหมดใหม่ที่เป็นอีเวนต์ April Fool แล้วก็โหมดที่ไม่นับคะแนนก็คือจะเป็นโหมด พี วี อี นะครับ โหมด พี วี อี จะไม่นับคะแนนเลย พอคุณเล่นน่ะ คุณต้องเก็บ สองพันห้าร้อย แต้มเพื่อจะได้กล่องสุ่มวัตถุดิบ กล่องสุ่มวัตถุดิบหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ Case with Material อ่า พอคุณได้เคสเอ่อ case with Material เสร็จปุ๊บ คุณเอามาเปิด คุณจะได้ชิ้นส่วนพวกนี้ นี่แถวบนเห็นไหมครับ ห้าชิ้นเนี้ย มันจะสุ่มนะ รวมถึงกุญแจนี้ด้วย ไอ้กุญแจเนี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราเอาแค่ไอ้บรรทัดแรกก่อน พอคุณได้วัตถุดิบแบบนี้แล้วนะครับ คุณก็จะได้โรงงานหุ่นยนต์ถูกไหม พอคุณได้โรงงานหุ่นยนต์มันจะให้หุ่นมาห้าตัว หุ่นมันพังอยู่ คุณก็ต้องกดแยกชิ้นส่วนหุ่นออกมาซ่อม ก็คือกดหนึ่งครั้งมันจะมันจะนับ สิบหก นาทีถูกไหม สิบห้าจุดห้าเก้า อ่ะ มันจะได้ มันจะแยกชิ้นส่วนมาทีละชิ้น ทีละชิ้น ทีละชิ้น คุณก็กดไล่ไปเลยครับ ห้าตัวเนี่ย กดรัวๆไปเลย จน จนกว่ามันจะแยกชิ้นส่วนออกมาครบเป็นอย่างนี้ อ่า มันจะสุ่มชิ้นส่วนที่ออกมาเป็นสามเกรด ก็คือเกรดใช้งานได้สีเขียว เกรดที่พังก็คือสีแดง ไอ้สีส้ม แล้วก็เกรดที่เสียหายที่ไม่สามารถซ่อมได้ ก็คือสีแดง broken part ซึ่งหุ่นหนึ่งตัวต้องการวัตถุดิบพวกนี้ สิบสอง ชนิดเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะ สิบสอง ชิ้นเนี้ยครับ ให้มันเป็นสีเขียวนะ สีเขียวคือใช้งานได้นะ ชนิดละห้าชิ้น อ่า เห็นไหม ผมมีสี่ละ ผมกำลังซ่อมอีกชิ้นหนึ่งก็เป็นห้าถูกไหม ผมมีสี่ละ ผมกำลังซ่อมเห็นนะ ไอ้สีแดงเนี้ยคุณกดย่อยทิ้ง ทำลายทิ้งได้เลย มันจะเป็นการเป็นคืนเป็นวัตถุดิบพวกนี้ พอคุณได้ชิ้นส่วนสีเขียวเนี้ยครบห้าชิ้นแล้วอ่ะ คุณเอาไปยัดใส่หุ่นครับ คืน คืนได้ มันจะให้ยัดใส่หุ่นก็ต่อเมื่อคุณได้ชิ้นส่วนครบแล้วนะ ก็คือคุณต้องกดย่อยเนี้ยมากกว่าสิบสองครั้ง อ่า บางทีอาจจะได้สีแดง บางทีอาจจะได้สีเขียวเลยก็มีก็โชคดีไป พอคุณกดย่อยหุ่นเสร็จปุ๊บอะ ถ้าคุณได้สีเขียวก็ดีไป ก็คือนี่ คุณเอาสีเขียวเนี่ยไปยัดกลับไปยัด ก็คือยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป เสร็จหุ่นหนึ่งตัว หุ่นหนึ่งตัวใช้สิบสองชิ้นตาม list นี้ครับ เห็นไหมครับ พอคุณยัดครบห้าตัวปุ๊บ คุณก็มาใส่ใจตรงนี้ ไอ้เคสเนี่ย ไอ้กองเนี่ย ไอ้กองพับได้เนี่ย คุณต้องเก็บได้จากการเล่น เจ็ดพันห้าร้อย แต้มในหนึ่งตา ถ้าแต้มคุณเกิน แต้มคุณขาด มันนับทบเป็นตาต่อไป ไม่ต้องห่วงครับว่ามันจะยาก มันง่าย พอคุณได้ปุ๊บ ยี่สิบ ชิ้น คุณเอามาค้าเป็นกล่องใส่หุ่น พอคุณได้กล่องใส่หุ่นเสร็จปุ๊บ คุณกลับเข้าไปดูว่าหุ่นคุณห้าตัวเสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จปุ๊บ คุณเอาไปยัดใส่กล่องเป็นแบบนี้ กล่องที่คุณพร้อมส่งแล้ว คุณกดจัดส่งปุ๊บ คุณจะได้ใบสีขาว พอคุณได้ใบสีขาวปุ๊บ คุณเอามาแลกรางวัลเลยครับ เลือกเอาเลย ถ้าคุณอยากได้สามรางวัลใหญ่คุณต้องทำอย่างเงี้ย ต้องเปิดโรงงานซ่อมหุ่นทั้งหมดสามรอบ เข้าใจไหม โอเค แล้วคุณสงสัยใช่ไหมว่าไอ้สิบหกนาทีเนี้ยมันลดเวลาได้ยังไง คุณเห็นไอ้เคนนี้ไหมไอ้มือกลจักรกลเคนเนี้ย คุณจะได้จากการเล่นติดอันดับหนึ่งของของตานั้นๆ คุณเก็บให้มันครบ ยี่สิบห้า ชิ้น คุณจะได้อัปเกรดโรงงานเวลหนึ่ง แต่ถ้าคุณเก็บครบ ห้าสิบ ชิ้น คุณจะได้อัปเกรดเวลสอง มันจะลดเวลาในการ craft ในการย่อยหุ่นพวกนี้ครับ เห็นไหมอย่างเช่นเนี่ยสี่ชั่วโมงเห็นไหมมันต้องการ assembly time เห็นไหม สี่ชั่วโมง คุณถ้าคุณใช้อัปเกรดหนึ่งอาจจะเป็นสองชั่วโมง ถ้าคุณใช้อัปเกรดสองอาจจะเป็นแค่ยี่สิบนาที เอ้ยเออยี่สิบนาทีประมาณนี้ เข้าใจตรงกันนะ ก็คือแยกชิ้นส่วน เอามาซ่อม เอามาประกอบแล้วก็ยัดกลับไปในหุ่นเหมือนเดิม แล้วก็เอาหุ่นยัดกล่องส่งของ แค่นั้นเอง โอเคครับ ถ้ามีปัญหาอะไรสงสัย ผมสรุปมาให้ละ ถ้ามีปัญหาอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ผมจะไปช่วยตอบเท่าที่ผมทำได้ ขอบคุณมากครับที่รับชม เจอกันคลิปหน้า